คุณพ่อ
ยังไงซะแล้ว
ไม่ฟังอีกเหรอ
ไม่อยากจะฟังหรอก
ฟังฉันก่อน นี่โดนมนต์กันแล้วโดนมนต์กันแล้ว มึงเตรียมตัวได้เลย อ้าว
เตรียมเลยคุณพี่
อ่ะพระพิจิตรไหวลูก
เรียกมาเลย
จะไหว
ทำแบบนี้ได้ยังไง สีมาลาเป็นผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียว
จะไหวลูก
ทำร้ายกันแบบนี้เนี่ย
ไม่รู้ว่าเดินมาหาพี่
ฉันไม่ยอมเด็ดขาด
พอดี
อ้าว
อ้าว
ไหวลูกพ่อ
คุณพ่อครับ
มาแล้ว
ลูกไหว้เถอะครับคุณพ่อ
พระรักษานะลูกนะ
ไหว้เจ้า
คุณพ่อขุนแผนพ่อของพี่เองแม่เจ้าสร้อยฟ้า
ไหว้สาเจ้าพ่อเจ้า
และนี่ผู้หลักผู้ใหญ่
คุณพ่อครับ
อ้าว ไอ้ไวไม่ต้องไหว้กู
คุณพ่อ
นึกว่าจะไหว้
คุณพ่อครับ
ไม่ไหวเหรอคะ
คุณพ่อมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ เดี๋ยวลูกมานะครับคุณพ่อคุณพ่อไม่รีบใช่ไหมครับ
ไปไหนแล้วลูก
ลูกอยากได้บ้างนะครับคุณพ่อ
เดี๋ยวพ่อรอตรงนี้
รอคุณพ่อ
ข้าเจ้าก็ไปเป็นพางเจ้า
เดี๋ยวสักครู่นะครับว่าลูกเนี่ยดูผอมดูสู้ไปดูผิวคล้ำไปใช่ไหมครับคุณพ่อ
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ก็คงจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยลูกรับราชการค่อนข้างหนักนะครับคุณพ่อแต่ลูกโชคดีนะครับที่ลูกเนี่ยมีแม่เจ้าสร้อยฟ้าคอยดูแลเรื่องกับข้าวกับปลา
เอามือใหม่นะคะ
ทุกๆมื้อเลยครับคุณพ่อคุณพ่อรู้ไหมถ้าคุณพ่อไม่รีบลูกอยากจะให้คุณพ่อเนี่ยได้ลองทานอาหารเมืองเหนือสักมื้อดูนะครับฝีมือทำกับข้าวของแม่เจ้าสร้อยฟ้าน่ะไม่แพ้คุณแม่วันทองเลยนะครับคุณพ่อ
อ๋อ
จริงเจ้า
โอ้
คุณพ่อเนี่ยนะเจ้าเดี๋ยวลองชิมฝีมือข้าเจ้าสร้อยฟ้ารับรองเลยนะเจ้าว่าเจ้าพ่อจะติดใจเจ้า
ไม่ใส่ฟ้า
เจ้า
พอดีก่อนฉันจะเดินทางมาจากเมืองกาญนะฉันทานมาเรียบร้อยแล้ว
เจ้า
เห็นทีว่าฉันจะคงกระเดือกของไม่สร้อยฟ้าไม่ลงหรอกจ้านะขอบใจมากนะลูกนะ
เจ้า
น่าเสียดาย
เจ้าไว้
ครับคุณพ่อ
พ่อมีเรื่อง อยากจะคุยธุระกับเจ้าเป็นการส่วนตัวสักครู่ได้ไหมลูก
อ๋อคุณพ่อมีธุระอยากจะคุยกับลูกเหรอครับ
มาตรงนี้นิดนึง
ได้ครับคุณพ่อ
มานี้มา สร้อยฟ้า
เจ้า
วงเล็บคำว่าส่วนตัวจ้ะ
คุณพนมเจ้า
เอานะเดี๋ยวพี่รีบมานะ
คุณพนมอย่าไปนานเนอะ
ไม่นานหรอกจ้ะ
ก็เจ้าคิดถึงนะเจ้า
พี่ก็คิดถึงเหมือนกันนะจ๊ะแม่เจ้าสร้อยฟ้า เดี๋ยวพี่มานะรอพี่ตรงนี้นะ
เจ้า
เจ้าไว้ลูก
ครับคุณพ่อ
ทำไมอะลูกฮะ เป็นผัวเมียกัน
เดี๋ยวสักครู่นะครับคุณพ่อ คุณพ่อใจเย็นๆนะครับ
เมียกันเกิดปัญหาขึ้นทำไมพูดไม่พูดจากันดีๆทะเลาะเบาะแว้งตบตีกันเรื่องอะไรและดูสิถ้าพ่อแม่เข้ามาถึงได้จิตฮะ
คุณพ่อครับ จริงๆแล้วเนี่ยผัวเมียกันมันก็เหมือนลิ้นกับฟัน ก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาครับคุณพ่อ นี่มีคนไปฟ้องคุณพ่อเหรอครับเนี่ย
ไม่มีใครฟ้องพ่อทั้งนั้นแต่พ่อว่าเจ้าไว้ลูกพ่อไม่ใช่เจ้าไว้คนเดิมพ่อทำอะไรสักคำเจ้าไว้
ครับ
เจ้าเชื่อวิชาความรู้ที่พ่อมีอยู่ไหมลูก
คุณพ่อครับ คุณพ่อขุนแผนน่ะทุกคนต่างรู้จักทั่วกรุงศรีอยุธยา เรื่องวิชาอาคมของคุณพ่อขุนแผนเนี่ยเป็นหนึ่งอยู่แล้ว
เจ้าเชื่อพ่อใช่ไหม
เชื่อสิครับคุณพ่อ
ถ้าเช่นนั้นเดี๋ยวพ่อจะทำให้เจ้าเห็นเจ้าลองดูในคันช่องของพ่อเห็นไหมลูก
ครับคุณพ่อ
มีผู้หญิงอยู่สองคนและผู้ชายอยู่หนึ่งคนผู้หญิงกับผู้ชายนั่งกอดกันอยู่นั่นก็คือเจ้าและแม่สร้อยฟ้าส่วนผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่นั่งหันหลังและร้องไห้อยู่นั้นนั่นคือสีมาลาก็แปลว่าเจ้าไวยลูกพ่อโดนทำของลูก
คุณพ่อครับ คุณพ่อพูดจริงหรือเปล่าครับเนี่ย คุณพ่อไม่ได้โกหกลูกใช่ไหม
นี่ไงพ่อทำให้เจ้าดูแล้วนี่ไง
ครับคุณพ่อ
ฮะ
ไหนลูกขอดูชัดๆหน่อยครับ ลูกไม่อยากจะเชื่อเลย เนี่ยคุณพ่อมาบอกว่าลูกโดนทำของที่คุณพ่อมาหาลูกวันนี้
คุณแม่
ก็เพราะเรื่องนี้เหรอครับคุณพ่อ
เกิดอย่างขึ้นนะเจ้า
ไม่รู้อยู่ดีๆคุณพ่อก็มาบอกว่าพี่โดนทำของนะจ๊ะแม่เจ้าสร้อยฟ้า
โดนทำของนะเจ้า
ใช่จ้ะ
โอ๊ยตายจริงตายแล้วไผ่นะเจ้าไผ่ว่าข้าเจ้าสายฟ้าทำของใส่กับนายนะเจ้าโอ๊ยตายแล้วข้าเจ้าสายฟ้าขอลอยหน้าท้าลอนไผ่ทำเวทมนต์มาเอาตัวมาเอาตัวมา
คุณแม่เจ้าค่ะ
พี่ไม่อยากจะเชื่อเลย
ความจริงเหรอเจ้าค่ะ
มาจริงนะเจ้าเป็นไปได้จะได้นะเจ้า
ไป
คุณพ่อครับ
ดูสิลูก
คุณพ่อรู้ไหมว่าที่คุณพ่อทำให้ลูกดูอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ามายากล ซึ่งใครก็ทำได้ครับคุณพ่อ คุณพ่อลืมไปหรือเปล่า ลูกจะหมื่นไวยวรนาถขึ้นศึกเชียงใหม่ได้รับชัยชนะ กลับมาที่กรุงศรีอยุธยา พระองค์ท่านพันวษาได้ประทานยศจมื่นไวยวรนาถให้กับลูก แต่อยู่ดีๆวันนี้คุณพ่อมาบอกว่าลูก โดนทำเสน่ห์มนต์ดำง่ายๆแบบนี้เหรอครับคุณพ่อ <laughs> คุณพ่อครับ ลูกจมื่นไวยวรนาถ ถ้าไม่แน่จริง เอาขุนแผนออกจากคุกไม่ได้นะครับ
ไอ้ไว้
คุณพี่ คุณพี่ เดี๋ยวพระชาพระเจ้า
นี่เลย
มาเป็น
กูสามาถึงอยุธยา มาเพราะเป็นห่วงมึง แต่มึง ยังกลับสบประมาทกู หาว่าทำไมแน่จริง ช่วยขุนแผนออกจากคุกไม่ได้ แล้วถ้ามึงไม่มีดาบฟ้าปืนของกู ศึกเชียงใหม่มึงจะพลาดได้ยังไง ถ้ามึงอวดดีนะ
คุณพ่อใจเย็นๆก่อนสิครับ
เอาดาบฟ้าปืนกูมา
คุณพ่อ
คืนดาบฟ้าปืนกูมา
แค่ลูกไม่เชื่อในสิ่งที่คุณพ่อบอก คุณพ่อถึงกับต้องทวงดาบฟ้าฟื้นคืนเลยเหรอครับ
กูบอกให้เอาดาบฟ้าปืนกูมา
ผมไม่คืนหรอกครับคุณพ่อ
มึงไม่คืน
พ่อทำยังไง
ไม่คืนกูจะตีไอ้หลังเลย ไอ้ไว้ ไอ้ไว้ โอ้ย